สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ครับ ว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คนเกิดวันเสาร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันเสาร์นั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ และตอนนี้นะครับที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวง อยากจะนะครับ เป็นกำลังใจดีๆให้กันก็สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดวันเสาร์นั้นกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงและกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องงานเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานนะครับ ไพ่ราชินีแห่งคทาครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการงานของคนเกิดวันเสาร์กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับข่าวดีในเรื่องงาน บางคนมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จและความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำ ไพ่ใบนี้เมื่อขึ้นมาจะพูดถึงการงานที่โดดเด่นเป็นอย่างมากของคนเกิดวันเสาร์นะครับ โดยเฉพาะคนเกิดวันเสาร์ที่เป็นผู้หญิงนะครับ หากเจ้าชะตาเป็นผู้หญิง การงานจะโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามานะครับ มีความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้น หรือว่ามีความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำนะครับ หรือว่ามีโอกาสที่จะเดินไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าอีกหลายๆก้าวแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ไพ่อัศวินแห่งคทา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้น มีเกณฑ์จะได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้น บางคนเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ หรือว่าในเรื่องของเนื้องานที่ทำหน้าที่การงานที่ทำอาจจะมีบางอย่างต้องเปลี่ยนแปลงไป บางคนเป็นลักษณะของการที่พบกับความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำนะครับ บางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับการเดินทางนะครับ ที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของการทำงาน หรือว่าสิ่งที่ทำอยู่ และการเดินทางนี้แหละครับ จะนำพาคุณไปพบเจอกับโอกาสใหม่ๆ ที่คุณนั้นไม่คาดคิดมาก่อนนั่นเองนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ไพ่ The Emperor ไพ่ใบนี้กำลังจะพูดถึงการทำงานที่ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ เจ้านายอาจจะจู้จี้หรือว่าอาจจะจุกจิกกับคุณบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะจ้ำจี้จ้ำไชกับคุณบ้าง หรือว่าอาจจะดุคุณในเรื่องของการทำงานบ้างนะครับ แต่ก็เรียกได้ว่าคุณจะสามารถที่จะเรียนรู้การทำงานจากเจ้านายนะครับ หรือว่าจากคนที่มีอำนาจจากคนที่อยู่สูงกว่าคุณได้ แล้วนำพาสิ่งเหล่านั้นมาใช้เป็นประโยชน์กับงานที่คุณนั้นทำอยู่นะครับ การงานของคนเกิดวันเสาร์ในช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานจะโดดเด่น เป็นที่น่าจับตามอง คนเกิดวันเสาร์จะมีผลงานนะครับ หรือว่าได้รับโอกาสดีๆจากผู้มีอำนาจ ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ บางคนเป็นลักษณะของการไปติดต่องาน ไปประชุมงาน ไปเจรจาธุรกิจ ไปตกลง ไปต่อรองนะครับ ในเรื่องของการงาน และไปพบเจอผู้คน แล้วพวกเขาเหล่านั้นนำพาเอาโอกาสดีๆ มาให้กับคนเกิดวันเสาร์ อย่างที่คนเกิดวันเสาร์นั้นไม่คาดคิดมาก่อน ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ในเรื่องงานนะครับ ขอเพียงแต่คนเกิดวันเสาร์นั้นเตรียมตัวให้พร้อมกับโอกาสต่างๆที่จะมาถึงทำตัวเองให้พร้อมสำหรับที่จะรับมือกับโอกาสหรือว่าสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามา และเมื่อโอกาสเหล่านั้นมาถึงคุณจะได้นะครับ ทำมันได้อย่างดีทำมันได้อย่างเต็มที่นั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับถ้าเป็นคนที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่นะครับหรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานสมัครงานเท่าไหร่หางานเท่าไหร่ไม่ได้งานสักที ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพั ห้าร้อยหกสิบหก นี้บอกเลยนะครับ หากคนเกิดวันเสาร์สมัครงาน มีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งาน ส่วนใครที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงานกำลังจดจดจ้องจ้องตั้งใจจะเปลี่ยนงาน หรือว่ารอคอยโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เปลี่ยนงาน ส่วนใครที่รอคอยโอกาสดีๆในเรื่องงาน ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสนะครับที่จะมีสิ่งดีๆ โอกาสดีๆนะครับ เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นั่นเองนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปขอให้มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน แล้วก็หากพบเจอโอกาสใดที่พิจารณาแล้วว่ามันเป็นโอกาสของเราก็ขอให้คว้าเอาไว้และทำมันให้เต็มที่นะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย แต่จะต้องเตือนคนเกิดวันเสาร์ไว้อย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของโอกาสต่างๆที่เข้ามา บางโอกาสมันอาจจะมีมิจฉาชีพแฝงตัวมา เพราะฉะนั้นดูให้ดี เช็คให้ชัวร์ ดูให้แน่ใจ รอบคอบให้มากนะครับ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ คนเกิดวันเสาร์ต้องระวังด้วยนะครับเอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไป มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าจะมีทั้งเรื่องที่ดี และก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าใครที่การเงินเคยติดขัด หรือว่าการเงินเคยมีปัญหานะครับไพ่ The World ใบนี้กำลังจะพูดถึงสถานการณ์การเงินของคนเกิดวันเสาร์ที่กำลังจะดีขึ้นนะครับ เงินที่รอคอยจะมาถึงนะครับ บางคนมีเกณฑ์ได้รับเงินมรดกเงินตกเบิก ใครที่ลงทุนนะครับ หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ให้ผลกำไรให้ผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าการเงินจะดี การเงินจะคล่องตัว มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไม่ติดขัด ไม่ขัดสน คนเกิดวันเสาร์กับไพ่ราชาแห่งเหรียญ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆใบหนึ่งในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความมั่นคงทางการเงินที่จะเกิดขึ้น กับคนเกิดวันเสาร์ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับเรียกได้ว่านะครับคนเกิดวันเสาร์จะสามารถจัดการกับปัญหาทางการเงินของตัวเองได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะคนที่อาจจะเคยมีหนี้สินนะครับมีรายจ่ายต่างๆนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของการเป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้เงินกู้เป็นหนี้นอกระบบนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้นสามารถที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้บางคนมีเกณฑ์ปิดหนี้ปิดสินได้นะครับอย่างน้อยๆก็บางส่วนนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์จะสามารถคลี่คลายสะสางปัญหาทางการเงินที่มีมาได้ส่วนใครที่การเงินนั้นดีอยู่แล้วจะเป็นช่วงเวลาแห่งความมั่งคั่งครับเป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินบางคนได้มีเงินก้อนได้มีเงินเก็บก็ในช่วงนี้บางคนเป็นลักษณะของการอาจจะมีโอกาสได้จับโปรเจกต์ใหญ่ได้ทำโปรเจกต์ที่เรียกได้ว่า มีค่าตอบแทนเป็นเงินก้อนกลับมาทำให้คุณนั้นได้มีจังหวะในการเก็บเงินได้มีจังหวะในการเก็บออมก็ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นั่นเองครับคนเกิดวันเสาร์การเงินฟังดูดีแบบนี้แต่ก็มีสิ่งที่จะต้องระวังนะครับในดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์ไพ่ราชินีแห่งจันทร์ครับไพ่ใบนี้จะเตือนคนเกิดวันเสาร์ให้ระวังในเรื่องของรายจ่ายต่างๆช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คนเกิดวันเสาร์นั้นอาจจะมีจังหวะที่ใช้เงินเกินตัวใช้เงินเกินพอดีไปบ้างหรือว่าบางคนก็อยู่ในช่วงเวลาที่มีรายจ่ายเยอะและสำหรับบางคนนั้นต้องบอกว่ามันหมดไปกับการช้อปปิ้งนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายคนเกิดวันเสาร์ต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายต่างๆให้ดีนะครับโดยเฉพาะรายจ่ายบางอย่างที่มันอาจจะเป็นลักษณะของรายจ่ายที่ตอบสนองความต้องการของตัวเราหรือพูดตรงๆแรงๆก็คือตอบสนองกิเลสของตัวเรานั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายต้องควบคุมกิเลสภายในจิตใจให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นคุณจะใช้เงินเกินตัวใช้เงินเกินพอดีได้นะครับคนเกิดวันเสาร์ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แต่ถึงอย่างนั้นคนเกิดวันเสาร์ก็ต้องบอกว่ายังมีเรื่องดีๆอยู่บ้างคือเมื่อไรก็ตามที่คนเกิดวันเสาร์นั้นอาจจะใช้เงินเกินตัวใช้เงินเกินพอดีไปบ้างก็มักจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือว่าเข้ามา support คุณในเรื่องเงินนะครับเรียกได้ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ในเรื่องเงินเงินทองทองก็ว่าได้นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวเราเองเรียนรู้ที่จะเก็บออมเรียนรู้ที่จะประหยัด เป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายตัดความอยากทั้งหลายออกไปนะครับให้เหลือไว้แต่สิ่งที่จำเป็นกับชีวิตของเรานะครับ ก็เพียงพอนะครับและเมื่อใดก็ตามที่เรารู้จัก พอกับสิ่งที่เรามีเราก็จะค้นพบความสุขในจิตใจนั่นเองนะครับเอาละครับคนเกิดวันเสาร์ครับดวงชะตาการเงินในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภกันบ้างต้องบอกว่าดวงโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์นั้นโดดเด่นครับเมื่อมีไพ่ The World ขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้นหากเสี่ยงโชคมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้และโชคลาภนั้นนะครับแนะนำให้เสี่ยงโชคระหว่างการเดินทางนะครับหรือว่าผ่านการพบปะผู้คนหรือว่าไปตามสถานที่ใหม่ๆนะครับที่คนเกิดวันเสาร์นั้นมีโอกาสได้ไปลองเสี่ยงโชคดูก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภได้นะครับคนเกิดวันเสาร์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงโชคลาภนั้นจะ มีหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับอีกปัจจัยหนึ่งด้วยนะครับนั่นก็คือบุญกุศลที่คุณนั้นได้ทำมาคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นอย่าลืมหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลหมั่นทำความดีกันทุกคนนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับดวงการเงินผ่านไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับคนเกิดวันเสาร์ความรักดูจะสดใสนะครับแล้วก็ดูจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมีความสบายใจใครที่อาจจะเคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งกับคนรักหรือว่ามีเรื่องให้ไม่สบายใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้จะเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีใครที่ทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นก็จะสามารถที่จะคืนดีกันได้ปรับความเข้าใจกันได้นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่นะครับต้องบอกว่าไพ่สิบเหรียญจะพูดถึง การพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์นะครับที่จะขยับความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งก็ว่าได้ใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่อาจจะเปลี่ยนสถานะไปเป็นคนรักไปเป็นแฟนได้ก็ในช่วงนี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่หากคุณนั้นจะพาแฟนเข้าบ้านพาแฟนไปเจอคนในครอบครัวก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเป็นช่วงเวลาที่สามารถที่จะพาไปแนะนำพาไปเปิดตัวได้แล้วที่บ้านให้การยอมรับให้การสนับสนุนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั่นเองครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับส่วนคนเกิดวันเสาร์ที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มีเกณฑ์มีโอกาสนะครับที่จะได้รับข่าวดีในเรื่อง ที่คุณนั้นรอคอยโดยเฉพาะหากใครที่รอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดาก็มีเกณฑ์จะสุขสมหวังสมดังความตั้งใจสมดังการรอคอยส่วนใครที่รอคอยในเรื่องของงานแต่งการจัดงานแต่งงานการมั่นหมายการให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้พูดคุยพบปะกันนะครับก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะนะครับสุขสมหวังในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้นจะพบเจอความสุขความสบายใจในความรักความสัมพันธ์นะครับส่วนคนโสดต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับคนโสดที่กำลังรอคอยความรักจะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับจากใครบางคนที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องบางเรื่องหรือหากไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการพบเจอใครบางคนที่ทำอาชีพที่มีความเกี่ยวพันกับการให้ความช่วยเหลือผู้คนหรือว่างานบริการต่างๆก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันหรือหากคนโสดนะครับที่นะครับไม่ได้ต้องการจะ พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับก็จะมีความสุขดีนะครับกับคนในครอบครัวกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนโสดไม่เหงาไม่เศร้าไม่ทุกข์เลยก็ว่าได้นะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบหก นี้แหละครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนเกิดวันเสาร์นะครับ ให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับและสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากคนเกิดวันเสาร์นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ และตอนนี้ที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวง สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือไม่อย่างนั้นก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ก็เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันแล้วกันแล้วนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันเสาร์นะครับก่อนก่อนที่จะลาจากกันไปขอนะครับ บอกคนเกิดวันเสาร์ไว้อย่างหนึ่งนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับสำหรับ ใครก็ตามที่ช่วงนี้นะครับมีนะครับ ผู้สูงอายุในบ้านนะครับหรือว่ามีเด็กๆในบ้านนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นตัวคุณเองก็ตามทีนะครับจะต้องระวังนะครับช่วงนี้มิจฉาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้กดลิงก์ต่างๆหรือว่าเป็นลักษณะของการหลอกให้โอนเงินด้วยวิธีการต่างๆนะครับโดยเฉพาะการทำงานบนโซเชียลนะครับแล้วหลอกให้โอนเงินไปก่อนอันนี้คุณต้องระวังให้ดีนะคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายต่อไปนี้ทุกคลิปนะครับนับตั้งแต่คลิปนี้ไปอาจารย์จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้นะครับเพื่อเป็นการเตือนนะครับคนที่เกิดในวันต่างๆให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติและระมัดระวังนะครับเอาล่ะครับสำหรับวันนี้นะครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันเสาร์อีกสักทีวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวงออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะหนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า